สวัสดีครับเตนะครับวันนี้ก็เที่ยวกับสายนะครับที่ ที่
เออ
ที่ไหนอะเลกาซี่
Made by Legacy แต่ว่ารอบนี้เขาไปเปิดตรงที่อะไรอะไรสัมมาการ์เด้นอะไรสักอย่างที่
ที่ไหนนะเราครั้งที่เราเราปีที่ปีที่แล้วเหรอเป็นปีแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่า
เออพระรามสามยังไงตอนนั้นจำได้
เออแต่ตอนนี้ไปที่ไบเทคบางนา
ไบเทคบางนาเลยเหรอเอ้ยต้องไปไกลนะเนี่ย
อืม จริงๆมาทำธุระแถวนี้ก็เลยแวะกันเนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ้าวไกลจากที่นี่เหรอ
อืม ก็สิบนาทีถึง ไม่ไกล
อ่ะไบเทคบางนาอ๋อคิดว่าเมืองทองอ๋อใช่เลยไบเทคบางนาเพราะว่าที่แถวนี้เป็นบางนานะกสินาคาเลยอ๋อใกล้ๆเอง
เออ ศรีนครินทร์บางนา
อ่า
เนี่ย
ปีที่แล้วเราไปก็มีไข่เล่าอะไรด้วยอะไรเงี้ยน่าจะไม่มีนะเพราะว่าอยู่ข้างในอ่ะ
มีแหละ
ฮะ
ไม่รู้
ในไบเทคมีไข่เล่าด้วยเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้นะเออ
ไปดูไปดู
ไปดูดีกว่า
เออแต่ว่าเห็นว่าตรงที่เขาจัดอ่ะมันจะเป็นสวนแบบ glass house
อืม
แล้วก็ทรายอยากไปดูพวกต้นไม้อยู่แล้วก็เลยเออแวะเลยแล้วกัน
อ๋อ อืม
นี่ก็มีหลานๆมาจอยด้วย
อืมใช่
เออสนุก
เพื่อนนะครับ
เดี๋ยวนี้ถ่ายถ่ายหลานๆด้วย
อ่ะ
เออถ่ายพี่แดนเล่นกับหลานๆด้วยดีกว่า
<laughs> อ่า
เนาะ
ตอนเนี้ยเล่นกับร้านร้านเป็นเป็นชั่วโมงกว่าแล้วแบบสองชั่วโมง
เดี๋ยวไปก็ได้เล่นใหม่
อ่าโอ้โหเด็ก
ยิ่ง
ทันสมัยฉลาดนะ
เด็กเดี๋ยวนี้ฉลาดใช่
ฉลาดมากอ่าตามคิดเข้ามาไม่ได้นะครับอ่าจริงๆฉลาดกว่า
ใช้งานการมองเห็นแล้ว
บางเรื่องนะไม่ใช่ว่าเราเป็นโตแล้วผู้ใหญ่ฉลาดกว่าเขามาไม่ใช่แบบนี้ครับอ่า
อืม
บางเรื่องเขาว่าครีเอทีฟแล้วจะคิดอย่างหนึ่งก็แบบ ฉลาดกว่านะครับคิดได้มากกว่าเรา
อืม อืม
ตกใจมากแค่อายุเท่าไหร่อ่ะเก้าขวบหรือแปดแปดขวบหรอ เออ
แปดเก้าแปดขวบเออประมาณนั้นแหละ
แปดขวบกว่าใช่ป่ะ เออฉลาดมากโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานแล้วก็จะดูวิดีโอนะครับ
จ้ะ ไม่ใช่มั้งไม่ใช่งานเดียวกันคนละงาน
เออไม่รู้ว่างั้น
นี่มันดูมีประเทศอะไรมาเนี่ยอพอลโลอะไรเนี่ย
เออมันแต่งกายอะไรไม่รู้อ่ะเออนี่คนเยอะมากเลยครับกลางวันไปสองเอง คนเยอะอยู่ เนี่ยใช่แล้ว
เราก็มาอยู่ในโซน
อืม
ว้าว
สวยนะเนี่ย
โอ้นี่หลานหลาน นี่
ให้ป้าใส่ช่วยดมเสียไหนหอม บอกป้าใส่ เข้าเลยเข้าเลย
ป้าเจอหมียังเมื่อกี้แล้ว
เจอแล้ว
เฮ้ยเป็นไงวะเนี่ยไม่เจอนานออฟเจอร์เลยไม่เจอหรือว่า
ก็ เริ่มโตเริ่ม แยกย้ายแต่ว่าก็จะมีให้เอาบ้างนานๆที
เฮ้ย เจอมูนอ่ะ
ที่ร้านกาแฟอยู่นี่
ไอ้ไปกาแฟเหรอ
แต่ว่าคือที่เนี่ยคือเสียว่า เสียตังค์คนละร้อยห้าสิบบาทอ่า ค่าเข้านะทุกครั้ง เออเสื้อเสื้อผ้าต่างหากเออดูดี ตกแต่งก็ดีนะครับอ่าคนเยอะอยู่ มีสินค้าเยอะนะครับอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเดินดูรายละเอียดครับ เออ บรรยากาศดีครับข้างในไม่ร้อน ไม่หนาว เอ้ยสวยมาก อืม อืม ร้อย
เลย
ฮะ เฮ้ยน่ารัก
นี่ยาดามันมีรุ่นหมีด้วยยาดาดูมีหมีด้วย
เฮ้ยมาใหม่อ่ะ
นี่ไอจี ห้อยกับมีแบง
อันนี้ยาดาอยากได้อันนี้เหรอ
ไอจีไม่มัน
เอ้ยเข้ากับเสื้อเลย
เธอซื้อไปเถอะมันแบบเวลาเทศกาลมันหยิบออกมาใส่มันก็เท่ดี
หรอคะได้อันนี้งั้นเอาอันนี้เหรอ
ใคร
เอายาดาเอาอันนี้ใช่ไหมยาดา
ใคร ใครจะมีวะเขาเอากับมีแบง
ยาดา ยาดาเอาไหนอันนี้เหรอ
ของต้นใหม่นะครับ เนี่ย ทำดี ที่ที่แล้วก็น่าดูครับ แต่ว่าปีนี้มันอากาศมันไม่ร้อนแล้วก็สบายก็เลยน่าดูแบบไม่รีบนะครับดูช้าๆดูได้นานๆได้เลยอะครับ โอ้โหเทป
รุ่นรุ่นเราเลย
รุ่นเรานะเทป
ใช้ดินสออ่ะพี่แดใช้ดินสอเข้าไปจิ้มอ่ะ
ฮะ
เทปคาสเซ็ตอ่ะ
เออเออ
จิ้มแล้วก็หมุนกอ รีไวรีไว นะ
ยังใช้อยู่อ่ะเนี่ยใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้
เนี่ยนึกถึงสมัยก่อนนะครับ
นี่กอ
โอ้นี่โซนี่เนี่ย
เหมือนเรามีเลยอ่ะเหมือนเราก็มีอันเนี้ย
กา เออแบบนี้ก็เคยมีนะใช่ใช่แต่โอ้มีเยอะ
เคยเคยมี
หลายอย่างอะดีอ่ะ โอ้สวย เนี่ยไม่แพงนะคะอย่างเงี้ย สวยมากเลย ถังสวยมากเนี่ยครับสวย ดูคุณภาพดูดี ราคาก็ประมาณเนี้ยครับพันหกร้อยบาทนะไม่แพงนะ ตกแต่งบ้านเลยได้ ดูดีนะครับดูเยอะ อ่ะ
ฮัลโหล ร้อน ได้ได้ดูทรงแล้ว
หมาน่ารักนะครับ น่ารักมาก ตัวเออดู เออ เออ เออโอ้ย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  โอ้ยเนี่ย อันยัง ฉลาดเนี่ย อันนี้มีพัดลมด้วยนะครับ โอ้ <laughs> ชา อ่าตอนนี้เดินดูเสร็จแล้วนะครับไทยไม่เยอะเออเป็นไงบ้าง
ลงทำไมเนี่ย
ฮะ
ลงทำไม
ลงคืออะไร
ถ่ายลงทำไมถ่ายไม่เยอะ
ไทยไม่เยอะวันนี้เออ
อืมนี่หรอ
เออ
ดี
เออ
ก็แต่ว่างานเล็กกว่าปีที่แล้ว
อืมเด็กกว่า
เออแต่ว่าเดินสบายกว่า
ปีที่แล้ว เดินสบายก็เยอะไม่ร้อน
เออ ไม่เหนื่อย
เออ
อันนั้นมันเยอะมากจนแบบมันเดินไม่ไหวอ่ะนี่มันแบบ
อืม
น้อยหน่อย
อืมอาจจะแบบถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็ประมาณครึ่งหนึ่งเลยอะผมรู้สึกว่า ครึ่งหนึ่งเออจริงๆคราวที่แล้วข้างนอกด้วยมีสองลงใช่ไหม เออ แต่ว่าดูสะอาดดูดีบรรยากาศดีอะไรเงี้ยเออ
อืม
แล้วก็ที่นี่มีของใหม่มีด้วย
อืม
ใช่ไหมของใหม่อาจจะแบบที่น่าสนใจอืมก็ชิลๆใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
อืม
ซื้อกินกาแฟบ้างเดินดูผักอะไรก็
สอง
ฮะ
สองชั่วโมงเองนะ
อ่ะสองชั่วโมงเหรอเออ
อ๋อ
สองชั่วโมงแล้วก็ซื้อของเยอะนะใส่ ซื้อ ฮะซื้อประมาณสี่ห้าอันใช่ไหมเสื้อ
สาม
สามเหรอซอย
อืม สาม
สาม อ่า เสื้อ
สร้อยหนึ่ง
เออเสื้อสาม
เสื้อสาม
เสื้อเพื่อเต้นเนาะ เต้นใช่ไหม
กางเกงใส่เต้นใส่ออกกำลังกายออกกำลังกายอืม
ใส่เต้นออกกำลังกายเออ
ไม่ใช่เต้น
อ่ะเสื้อออกกำลังกายเออแต่ผมไม่ได้เสื้ออะไรครับตอนแรกจริงๆผมจะซื้อ ตอนนี้อยากจะซื้อกระเป๋าแต่ว่าไม่มีเลย ไม่เคยมีกระเป๋านะครับ
กระเป๋าหนังเหรอ
ก็ดูว่ากระเป๋าทั่วไปหนังสะพายอะไรเงี้ยผมผมเห็นว่าไม่มีเลย เออมีแต่มีแต่ส่วนมากเสื้อผ้า
หมาน่ารักทุกตัวเลยอ่ะที่เนี่ย
มือสอง มาเยอะเออ
ชอบอ่ะน่ารัก
อืม ก็โอเค
เจอเพื่อนด้วยหลายคนเลย
เออดีนะ
เออดีบังเอิญเจอเพื่อน
เออเพื่อนหลายคนเลย อืมก็เดี๋ยวค่อยดูปีหน้านะ ปีหน้าผมบอกว่าปีหน้าให้องค์มาขายเลยไปแม่ค้าเลย คงเยอะมากที่บ้านนะครับเออคงเยอะจริงๆ
ขี้บ่นจังเลยอ่ะ
บอกว่าให้ขายก็ไม่ขายเดี๋ยวปีหน้าน่าจะว่าองค์มานะ
ไม่ใช่ว่าไม่ขายขี้ไม่มีเวลาขี้เกียจทำขี้เกียจแบบ
ขี้เกียจ ขี้เกียจถ้าองค์มานะผมคิดว่า
ซื้อขี้เกียจถ่ายรูป
โอ้โห ของของเก่ามีด้วยแบบเยอะถ้าปีหน้ามีโอกาสนะก็เปิดร้านได้เลยแบบเป็นแม่ค้า
เออเออเดี๋ยวมาขายให้พี่แดงมาขายนะ
เออ อ่ะผมเหรอมีคอมมิชชั่นหน่อยนะ
เออ เออ ขายได้ก็เอาเงินไปเลย
<laughs> อ่ะโอเค
ไม่คิดเยอะ
อ่าบายบายค่ะสวัสดีค่ะ